บ่ได้กินข้าวบัดนี้ คักคักคัก ฮะ บ่ ได้จัก 10 คนนะมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวสิเอารถเขาเจ้าเหมาไปเอาเลย บ่ หามาลองถามเพิ่นเบิ่ง ทีแรกให้เขาเจ้าคันสิมาทางนั้นก็มาจอดอยู่ทางหั่นแหล้ว รถไถ มาเด้อกินกล้วยพี่น้อง กล้วยนี่คือขมแท้นี่ กินได้น้องเข็มชิมด้วย
กินได้ไหม
แม่นกล้วยยามแลงบ่สิเป็นที่
เนาะ เก้ากล้วยคือหวาน นี่กัดขม
ขมเหรอ
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเด้อ สู่ผู้สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางครอบครัวแม่น้องเข็มเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ผู้ฟ้าเนาะ กล้วยสุกคาเครือพี่น้องเอ้ย ผู้ <laughs> อยู่ทั้งเถียงก็มี เนี่ย อันนี้ก็สิเอาลงไปกินนี่ นี่สุกคาเครือแต่บ่ตัดเนาะ ผู้ เครือนั่นก็กำลังสิสุกอีก ไป เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งก่อน ผู้ทั้งแม่น้องเข็มลงไปก่อนแหละ ทั้งน้องต้นข้าวกับโชคไซอยู่นำกันนี่ มะฮุ่งต้นนี้ก็หัก พี่น้องเลย พาลงไปก่อน ก็สิมีเสียงลมรบกวนแหน่เด้อเนาะ เพราะว่าเดือน 11 ค่อยแหละ ข้าวทางนาสาวบุญเองนะเบิดแล้ว ข้าวดอพี่น้องเอ้ย ยังแต่ข้าวกลางกับข้าวงันเนาะ ที่ว่ายังบ่ทันอันนี้กะ ยังพูดที่ว่าเฮ็ดนาป้านี่พี่น้อง หากะเบิดทางนั้น ยังทางนี้บาดนี้ สุดแรงเลยพู้นน่ะ เหลืองซื่อเลย ลมแฮงสองมื้อ แจบมับ ตัดบ่ได้เลยบาดนี้ ตัดได้แต่โตมันยืน บัดนี้โตมันนอนตัดบ่ได้บาดนี้ ว้า ผีคักปานหยัง จักสิได้ สิเกี่ยวได้บ่บุบัดนี้ ว่าแม่น้องเข็มสิได้อยู่ทางใดเด้ นี่แหละพี่น้อง ผู้ทางเทิงผู้ตัดได้ เนี่ย อันนี้อาจสิตัดบ่ได้ ข้าวมันล้มเลยตัดบ่ได้บาดนี้ นี่ มันเอาบ่ทัน คนหลายเนาะ อันน่ะ นาเฮ็ดนาหลาย บัดคนหน่อยผู้ สุดเลย สุกบ่เลยนี่ อันนี้ลูกชายตัดมื้อเช้านี่ ตัวนี้ตัดได้ ตัดมื้อเช้านี่ บัดนี้ก็ เฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพ่อ แม่น้องเข็มกับน้องเข็มกับพ่อมานี่ อยากมาซอยว่าซั่นโทรมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อเช้านี้ไปลัดเอาอยู่เซโน ยังพูดนี่ ข้าวนี่ตอนมันบ่ทันล่มนี่ว้าด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ห่วงบักใหญ่บักใหญ่ บัดนี้หลังจากล่มมาสองมื้อฝนก็ตก มื้อซืน มื้อวันอาทิตย์เนาะฝนตก ข้าวก็เจ็บมับคักปานหยัง นี่ เด้อนี่ <laughs> นี่ข้าวนี่ห่วงต้น โอ้ ทางแม่น้องเข็ม คนเข็ม
บุญเราบ่ได้ยากไปบาดนี้ตีโลด
ป้า <laughs> เข้ามานอนถ่าคักปานยัง <laughs> เป็นได้โอ้ โดยสบายดีว่าทุกคนเด้อ โอ้
สบายดี
โอ้ ทางน้องเข็มก็เสื้อลายๆ โอ้โห ป้า
มันเมื่อยท่าแล้วเข้านี่ มันเมื่อยท่า นอนท่าก่อนว่ะ
นอนท่าน้องเข็มบ่
นอนท่าน้องเข็ม โอ้ คอยมื้อนั้นมื้อนี้บ่มาจักนานมาก็เลยนอนท่า
<laughs> ทางพ่อบ้านเพิ่นว่าแขวนอนท่าน้องเข็มเพิ่นว่า
เมื่อยยืนท่าเลยนอนท่าบัดนี้
นอนท่าเป็นจังได๋ ตอนมันบ่ล่มนั่นป๊าคักบ่ได้เว้าเข้านะ
เอ้ย คักอีหลีเข้า
มันหนักห่วง
มันหนักห่วง
หนักห่วง
โอ้ หนักห่วงน่ะ กล้วยสุกเอาลงมา ไผอยากบี้กินเด้อนี่ พี่ทางน้องเข็มเป็นจังได๋อีหล่ะ เป็นตารอดอยู่บ่ เคยพ้ออยู่บ่แบบนี้ <laughs> น้องเข็มเจอของจริง <laughs> ที่ทางพ่อเพิ่นเป็นจะได้บ้างหำ ตัดบ่ได้บ่ลูก
สวัสดี
ตัดบ่ได้บ่
ตัดบ่ได้ เข้ามันยอง
ตัวนั้นเนี่ย ตัวเทิงเนี่ยค่ะ
ตัวนั้นเข้ามันเหี่ยวแล้ว เวลาตัดมันสิเกาะกันแล้วไป ล้มลงนำกัน
โอ้โอ้ คือบ่ตัดให้ลุ่มรถสละ ผู้ให้ตัวมันยืนนะตัดรถ
ให้ลุ่มนั่นเลยคือกัน
คือกันก็ตัดมันรถ
มันอ่อนกันไวเด้เนาะ
แม่น เพราะว่ามื้อนั้นฝนมันตกได้มื้อน่ะ มันก็เลยเฮ็ดลงแบบนี้เลย โอ้ ไหวแล้ว น้องเข็มมาเจอศึกหนักเลย สิ เบิ่ง เบิ่ง
เอาไปอยากโจทย์โจทย์มันเล็ก บ่แล้ว
เข้านี่คักคักตอนบ่ทันล่ม
นี่พายนั่นแล้วก่อนว่า มีคนขึ้นแล้วว่านี่พายนั่น แล้วเป็นหนาวเราแค่ไหนเนาะ แต่จะเอาทั้งที่บัด มันแห้งคอมัน
<laughs>
คันสิตัดโลดก็มัดบ่ทัน
ข้าวอันนี้มันกกอ่อนแน่ข้าวอันนี้
เออกกมันอ่อน นักหมากได้
นักมากวะ ผู้ห่วงบักใหญ่บักใหญ่มันนักมากพุ่นน่ะ
คักลีเข่าฮะ
คักอยู่ คักก็ล่มไปนี่ก็บ่อยากได้พันธุ์มันพุ่นน่ะ กกอ่อนพุ่นน่ะ
พวกมันแน่หมากมันนี่
ถ้ามันล่มยองเลยมันสิเกี่ยว
งาม
เบิ่งหาหมากมันน่ะโห
ผู้หมากความคักเลย
โอ้ ผักไร
นักมือได้เกี่ยวนะ
เขานี่อ่อนหอม
อันนี้นะ
กินกับลาบซีดนี่ครับ
บ่ <laughs> งามบ่ข้าวนี่ ฮะ งามอยู่บ่จ้ะบ่ะ ฮะ
งาม
ข้าวกับเมียไหนงาม <laughs> บ่กล้าตอบเลยข้าวกับเมียไหนงามบ่กล้าตอบ ก็สิตอบข้าวงามบัดนี้เมียให้บ่ <laughs> คักคักคักเนาะว่าหยอกว่าใหญ่กันไปพี่น้อง บ่กล้าตอบเลยล่ะว่ะ
ก็ตอบว่าเขางามเดี๋ยวแม่สิน้อยใจ
เว้าข่าวงามบัดเมียสิน้อยใจเนาะ
โอ
คันสิว่าเมียงามไผยังบ่ได้กินข้าวบัดนี้
้ ว่าสิแม่งามเจอบ่ได้เข้า
คักคักคัก
กันก็ยังยากอยู่ได้อ
ฮะ
ใจอยู่ได้อ
บ่
เอาทั้งเขาเอาทั้งเมีย
เลยตัดสินใจว่าได้บ่
ตัดสินใจบ่ได้เอาเบิดสอง
เลยเลือกบทซอง นะ เป็นจังได๋อีหล่าบ่ซึกนักบ่เจ็บแอวบ่วันนี้
งาม
ซึกนักได้หลายคนบัดนี้ซุมื้อ สิบ่โดนเนาะ มื้อนี้บ่ได้มัดมื้อนี้บ่ เกี่ยวอย่างเดียว มัดให้เดียว โชคชัยกับต้นข้าวก็อยู่คนละเจ
บ่เข้ากันบ่หรือว่าได
บ่เข้ากัน
เด็กน้อยบ่ทันเรื่องกันเนาะ
โอ้เรื่องคือขี่รถมานำกันคือได้
ขี่ได้เด้ขี่กับผู้นี้เด้น้องเข็มเด้เว้านำ นายจับกล้องให้แม่บัดนึงเด้อ นะ โอ้ โอ้ไผเอาเกี่ยวแม่ซะป้าบ่
ตัวนั้นแม่น้องเข็มบ่
โอ้ ถุงโทรศัพท์ได้นี่ ใครอยู่มันลมมันผัดเข้าลงบัดคอนผัดชีเย็นๆร้อนๆเนาะ
มีในเป่าในข้างนี้เนาะ
โอ้เกี่ยวตัวนี้บ่อยากเข้าเนาะเกี่ยวตัวนี้
หาทางในเห็นได้สาว
โอ้พ่อเข้าล่มไปสิมันก็ เกี่ยวแล้วตัวนี้ก็มีสองอัน พายุมันบดอยู่เนาะ10 คนแล้วว่าบ่มีผู้มาอีกบ่ว่าสิเอารถไปเมาลัดเอา
จังว่าเมื่อ
เมื่อลองถามเบิ่งนี่เด้อ
ไม่ใช่แม่น้องเก็บหาจับเบิ่ง
ถามเบิ่งว่าคันได้จัก10 คนนะมื้ออื่นนี่
โอ้
ไปสิเอารถเขาเจ้าเมาไปเอาเลย บ่ หามาลองถามเพิ่นเบิ่ง แรกให้เขาเจ้าคันสิมาทางนั้นก็มาจอดอยู่ทางหั่นแหล้วรถไถเอาไปแก้เอา มาทางบ้านก็ได้นะ ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ทางบ้านทางบ้านสิง่ายกว่าเนาะ
โดยมันทางเป็นทางดำทางนั้นง่ายกว่า
เข้ามาบ้านกับทางแดงคือกัน
แดงกันบ่แต่ว่าเป็นหลุมเลยที่
ก็แบบเดียวกัน
อาจจะสิกว้างแน่ ทางตัวนี้จะแคบ
หากคันมาทางนี้ก็ทางนี้ก็ง่ายได้นี่ค่ะมาห้วยนี่ก็
มาห้วยจอดห้วยหั่น เอารถไถไป
เอามาข้างขวามันสิมีว่า
นี่มันห้วยหม่องนี่ก็ใกล้อีกนี่
มาวันนี้ก็ได้
นี่จอดวางนี่นี่นี่นะบางเพียงแดงๆหันปกติเฮาขี่รถจักรเฮาสิลงหัน
มันข้าง
มึงแน่ผู้ปิ้นกล้องไปแน่ลูกหล่าผู้ ล่มคักบ้านยังเข่าก็ได้พี่น้องเอ้ยมาซอยนี่เด้อ กายบ้านพีนดิ ว่าให้ถ่ายอยู่เซโนเด้อ ว่าถ่ายอยู่เซโนเด้อ
เลยที่โน่นแต่มาถึง
บัดฮอดบ้านพีนเนี่ยตั้งโทรใช่เลย
เออใช่แม่น้องเข็มโทรแล้วแต่อยู่ที่โน่นนะ
ว่าคันฮอดบ้านนาทรายเนี่ยโทรบอกเด้อว่ะ บอกเพิ่น มาฮอดเซโนเลยถ่ายอยู่เซโน <laughs> เพิ่นคิดว่าสิเมื่อบ้านเลยนะบ่
คิดนี้ใช่ ใช่บ่ ไฟเนาะ
โอ้เป็นหนี้ได้นี่นี่จักขี่จักลาดนี่ลูกชายสามชาย บ่ ยังบ่มี จักงามได้แล้วหาเงินได้ผู้จังเอาเมียก็ได้ <laughs> เกี่ยวข้าวตากแดด ใครอยู่ได้มันบดได้มื้อนี้ สงสัยน้องเข็มมาได้บด มื้อนี้ พี่ ยืนอยู่แต่บ้องเก้าผู้ตากล้องก็ได้ บ่เลาะไปทางเลาะทั้งหน้าทั้งหลังก็ว่า ลูกชายเป็นตากล้องให้นี่ คันได้หลายคนสิ คู่มื้อที่นั่นอยู่ น้อง แม่น เมื่อลองถามให้หน่อยเด้อ แล้วก็ถามพ่อใหญ่อันรถนำบ้านน่ะเด้ แบบว่าเรามาส่งมารับนี่ เราสิเอาเท่าใดมื้อหนึ่งหั้นนะ ถามเบิ่งให้หน่อยเด้อ บ่แลงลองถามเบิ่งว่าคันเพิ่นมารับมาส่งแหละ เพิ่นสิเอามื้อหนึ่งเท่าใดหั้นนะ แล้วมาส่งแล้วก็ตอนแลงก็จั่งมาเอาหั้นนะ กะเลิก ถามเบิ่งแล้วโทรมาบอก ฮวงมันน่ะคักอยู่ มาบาดมาล่มเด้ มันฝนตกมื้อวันอาทิตย์
ข้าวมันแห้งแล้ว
แม่น น้องเข็มเข้าโรงเรียนมื้อใดซะลูก โอ้ มื้อนี้มาปล่อยอันนั้นเลยมื้อนี้ จะมาเบิ่งหน้าแม่บุญ
พอดีครูไปเกี่ยวข้าว
โอ้ ครูก็กินข้าวเนาะ แม่ครูก็กินข้าวคือกันเนาะ
เขามารับเที่ยวตอนแรกนี่ครูอาจารย์โทรไปได้ไหมนั่นจ้ะ
มีเวลาเนาะ ช่วงนี้เนาะ
แต่ตอนแรกนะ
เบิ่ง นี่เด้อกล้วยสุก บ่ได้เอาไปไว้ห่ม โอ้ มัดคักๆ ก่อน จักหน่อย หน้าสิดำเบิดแหละ <laughs> มัดกัน เออ เตอเบิ่ง มา มา แม่สิจับ มา เบิ่ง เมื่อยก็นั่งพักผ่อนเด้อ เบิ่งสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อน พาเพิ่นเลาะเบิ่งก่อน หัวลมหัวหนาว เอาคือบ่ไปเกี่ยวพุ่นให้มันแล้ว โอ้โห เธอว่ามันลงทางเดียวพี่น้องเอ้ย มันหาก็ลงวานมื้อซืนนี่ มื้อนี้วันพุธเนาะ ฝนตกมื้อวันอาทิตย์นั่นพี่น้องเอ้ย มันเลยยุบลงเลยนี่เห็นบ่ ตอนนั้นนี่ยืนได้ซอย บัดนี้มาทางพุ่นมันลงมาเลยทางนี่ นี่ ที่มันก็บ่ได้อันนั้นปานใดดอกนะ มันก็เกี่ยวง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ พุ้นแหละแม่นเบิดเลยผู้แถวผู้ เหลืองชุลุชุดเล่งผู้ โอ้แม่นบ่เลย นี่ เด้อ บ่ได้พาเลาะลงหรอกไกลๆ พู้น ทางฝั่งทางนั้นน่ะมีแต่ข้าวงันทางน่ะ ข้าวดออยู่นี่แหละเกี่ยวอีกจัก 4-5 มื้อบ่แล้วก็จักหน่อย นี่แหละ มื้อนี้ก็มีทางครอบครัวแม่น้องเข็มเพิ่นเนาะ มาเกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย มันฝนตกมื้อวันอาทิตย์มันหลดยุบลงรถบัดนี้
แนวมันเหี่ยวแล้วเนาะ
แม่น ตอนนั้นนี่โอ้ยคักเป็นโงนอยู่ได้พ่อน้องเข็มเอ้ย คักอดีได้ข้าวนี่ค่ะ บัดนี้เพื่อซุมเฮาเอาทางนั้นเบิด มันอดเอาบ่ทันทางนี้นะ เพราะว่าเฮาบัดหน้าตัวเองก็นั่นแล้วบัดเฮ็ดหน้าป้านี่เสียดายนะคันสิป้าก็ ปะหน้าซื่อๆนะอันนี้เฮาเฮ็ดได้เท่าใดก็พอได้ตื้มกัน คันปะก็ผู้มันสุดเร่งก็เลยเฮ็ดไป แม่นใครกว่าปะไว้เป็นหน้าเหือซื่อๆพอได้ <laughs> เพราะว่ามันฝนตกมื้อวันอาทิตย์น่ะมันหลดยุบลงเข้าบัดนี้
โดย
มันผัดสีลมๆฝนตกบัดลมบัดนี้ฝนตกลิ้นบัดลมว้าย
เกี่ยวข้าวยืนหลายมื้อแหละ
<laughs> น้องเข็มว่างานแรกวันนี้เจองานนักน้องเข็มนะ
เกี่ยวข้าว
<laughs> แต่ก้าวไปแต่เกี่ยวข้าวยืนว่ะ
แต่เก่าไปแต่ยืน
เออ
ก้มก็เถื่อ
เออ
มาก้มบาดนี้
วันนี้ก็เลยมาเอาแบบก้ม
โดย
เออคักปานยังวันนี้
ก้มก็พอใจอยู่ได้
บ่ <laughs> จักวันลามาจักมามือเดียว
บ่ลาได้
<laughs> บ่ลาบ่
โดย
โอ้คันว่าเฮ็ดแต่หน้าตัวเองเนี่ยมันสิทันอยู่ อันนี้นี่เป็นพูดหน้าป้าเด้หน้าเอื้อย
โดย
แล้วลูกเต้าเพิ่นไปไทยเบิดบัดนี้บ่มีผู้เฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดนะเสียดายนะปะไว้กึ่งปึ้งอยู่นะ
หน้าเหือเนาะ
แม่นก็เลยเสียดายก็เลยดำมาแต่ทั้งเทิงเวลาทั้งลุ่มนะว่านนะบัดบ่งามบ่อนว่านนะ
แม่นแม่นเบิดเลยบ่นะ
แม่นเบิดสุดผู้บ่อนว่านนะบ่งามนะ
โดย
ทางพุ่นน่ะหน้าข่อยเองทางเขียวๆผู้ทางผู้
ทางเขียว
แม่นอันนี้น่ะหน้าป้าทางนี้ แม่นของป้าเบิดเลยนี่แถวนี่
หน้าหลายเนาะ
แม่นยันว่าคันเมื่อยก็นั่งพักก่อนเด้อน้ำในเออ <laughs> อันหมอลูกชายโทนว่า ตอนเกี่ยวก็ก้มว่าซั่นบัดตอนดำก็ก้มเราอะบ่
โดย
<laughs> ตอนเกี่ยวก็ก้มเราอะตอนดำก็ก้มเราอะโอ้ยเราอะ เกี่ยวไป ตัดไปโลดใครอยู่เฮาบ่ได้อันนั้นเดี๋ยวเครื่องใหญ่เพิ่นก็มาปั่นนี่โอ้ผู้มื้อเช้านี่ค่าเช้านี่มาได้จักไห้เลย3ไห้นี่บ่อ่านไวอยู่ได้3ไห้เลย
ไห้ที่สี่อัน
ไห้ที่4ได้นี่โอ้โหไห้ว่าไง <laughs> แต่ดี
ไว้เติบอยู่กันไปเกี่ยวนะ
โอ้เพิ่นบ่ยอมพักผ่อนเพิ่นว่าแล้วให้นี่ก่อนเพิ่นน่ะสินั่งพักเพิ่นน่ะเดี๋ยวแล้วให้นี่จักพากันไปนั่งพักผ่อนอยู่ห่มเนาะจักหน่อยพอมีแฮง ป้ามาเด้อพี่น้องมานั่งเช้าเมื่อยกินกล้วย จ้ะ สำลิงมานี่ขึ้นต้นมังยมมาบ่มังยมกระดกจ้ำ
มังยมก็มีกล้วยก็มี
แม่นๆเมื่อยวะล่ะ
น้อง
ฮะ บ่ได้เมื่อยโอ้ยบ่เมื่อยเลยจะบ่พาขึ้นได้มื้อนี้
ถามว่ายังบ่เมื่อยสิ
คันถามว่ายังบ่เมื่อยเลยอยู่ต่อได้บัดนี้ได้จักให้แล้วมื้อนี้ค่ะลงมานี่
สองไห้ครึ่ง
สองไห้ครึ่งบ่หาแต่นี่ไปขึ้นอีกมาแรงลงมาอีกมาเด้อกินกล้วยพี่น้อง กล้วยนี่คือขมแน่นี่ กินแน่น้องเข็มชิมด้วย
กินได้ไหม
แม่กล้วยยามแลงบ่สิเป็นที่
เนาะ เก้ากล้วยคือหวานนี่กัดขม
ขมเหรอ
กล้วยเป็นน้ำมันเนาะ
โอ้ยหยอกพี่น้องเนาะบ่ว่า <coughs> น้องเข็มอยากเข้าแล้วบ่ยังอยู่บัดอยากเลยบอกได้บ่ได้พาขึ้นง่ายได้มื้อนี้คันบ่แล้วชุด
ได้
มาแล้วได้มาแล้วสิเอาเท่ามิดอันนี้ขึ้นแล้ว
น้องเข็มหลับแล้วเนาะ
บ่ได้ผู้ให้รูปเลย
ไปนำแม่ก็บ่อยู่บางพักโรงเรียน
แล้วว่าแต่เก่าอ่ะบ่ได้เกี่ยวข้าวล้มน้องเข็มมาบัดนี้มันมาเจอของแท้บัดนี้
เกี่ยวแต่เก่ายืนได้เนาะ
เกี่ยวแต่ยืนลาย
ตอนนั้นนี่พ่อ
เนาะ
ต้องล้ม
เอวแข็งเนาะเกี่ยวเขายืน
กล้วยกำลังสุกคือซองเครือเลยนี่
ข้าวก็คักเอาที่ข้าวก็ได้เป็นผู้
ยังบ่ได้ซีมเบิ่งจักแซ่บจักบ่แซ่บข้าวอันนี้จัก
จักสิหอมอยู่
บ่
หอมเลยข้าวหอมอ่อนครับหอมแต่กามันก็ยังหอมเลย
ตอนดำแถวนี่นะข่อยเลาะเบิ่งตอนข่อยไปเฮ็ดเฮือนเจ้า เขาดำกกละเส้นละชองจ้างเขาเจ้าลกก้า ตายเรื่องเฉลยอยู่ข่อยว่าป้าคันได้กินนะนี่นี่อย่าค้านเฮ็ดหน้าเด้อข่อยว่า
เฮ็ดไปดำไปเพราะอัดไป
พอดำอัตตาคนกายเบิ่งเขาจนท่วงว่ามันยังเหลืองสลืออยู่เขาว่า
กล้าน้ำบ่เหลืองน่ะ
เอาดำไปแล้วมันตายบัดนี้
กล้าหักเดี๋ยวมันอ่อนนะมันก็เนาะยังเป็นอันนั้นความคักเลย
แบบจ้างเขาเจ้าลกก้าแบบเขาลกให้กลางคืนเจ้าของน่ะบ่จักตื่นมื้อเช้าว่าถ้ามาเอาเงินค่าลกก้าเอาลกเฮิงบ่ได้ลกคืนนี่อ้าว ເຂົາມາລັກຫຼົກກ້າໃຫ້.
ກໍສຳບາຍຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ມັນບວບເລີຍກ້າ.
ມັນລົງໄປເບິ່ງໂລດ ຊ້ຳມັນຊິຫັກຄໍ. ເຂົານັ່ງຫຼົກເດ້ ມັນເວົ້າງ່າຍໆກະແບບຊຸມເພິ່ນພາກັນອັນເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳເນາະ ອັນຄົນເຂົາສູບມານະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮົາບໍ່ຈັກບັດນີ້ ບອກເຂົານະບໍ່ອອກມາຫຼົກກາງເວັນ.
ໂດຍ.
ບັດເຂົາມາລັກເຮັດນະກາງຄືນ ບັດມື້ເຊົ້າມາເອົາເງິນຊັ້ນນະ ບັດນີ້.
ເຮົາກິນເຂົ້າຢາໜ້ອຍໜຶ່ງຂຶ້ນມາເອົາເງິນ.
ຕົກໃຈແລ້ວບໍ່ເຈົ້າຂອງກໍໄດ້.
ເອົ້າ ຫຼົກກ້າເຫິງບໍ່ໄດ້ຄືນນີ້ເຂົາວ່າ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເຮົາຫຼົກກ້າ ເອົ້າ ຫຼົກຕອນໃດວ່າແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ເຊື່ອກໍໃຫ້ລົງນັບລົງເບິ່ງເຂົາວ່າ. ລົງໄປເບິ່ງແລ້ວແມ່ນອີ່ຫຼີ ຈ່າຍເຂົາ ບັດນີ້ເອົາມາດຳເດ້ບາດນີ້ ມັນຕາຍບັດນີ້ ເຫຼືອງສະລືຢູ່ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ກໍເລີຍວ່າ ຄັນໄດ້ກິນນີ້ບໍ່ໃຫ້ຄ້ານເດີວ່າ ໄດ້ກິນອີ່ຫຼີ.
ເວົ້າບັກນ້ອຍຖຽງນ້ອຍ ກິນ ກິນວ່າ ຄັນກູໄດ້ກິນນີ້ຢ່າຄ້ານເດີ ປີໜ້າຢ່າໃຫ້ແມ່ມຶງຄ້ານເດີ ແຮ່ໆ ແລ້ວ ແລ້ວລົດ ແລ້ວແມ່ຕູ້ນັ້ນວ່າໄດ້ກິນ ແລ້ວວ່າ ແລ້ວລົດ ແລ້ວວ່າຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນ ຍັງຫ່ວງບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ເນາະເອີຍ ລາວວ່າ. ແຕ່ວ່າຢາກລ້ຽງຄົນຢູ່ເນາະ ມັນ
ກໍເຂົ້າອັນນີ້ ເຮົາວ່າ ເອີຍ ມາກ່ຽວເບິ່ງໜັກໂຊດເບິ່ງ.
ມັນລົ້ມຢູ່ຫາກໜັກມື ຄັນກ່ຽວຕອນກ່ຽວທັນນັ້ນຊິຄັກຢູ່.
ຄັນແມ່ນຕອນຢືນນະເນາະ.
ທຸກຂ້ອຍກ່ຽວທາງໃນ ທຸກຂ້ອຍນະ ສີ່ໄຮ່ນະເນາະ.
ນ້ອງເຂັມລົງຮຽນມື້ອື່ນບໍ່ລະ? ມື້ອື່ນນີ້ບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວນ້ອງເຂັມຈ້ະ.
ອັນນັ້ນນະ ທາງນັ້ນ
ນະ.
ຖືວ່າບຸນມີເຕີບແລ້ວ ໄດ້ມາເຮັດນາ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ວັນເສົາວັນທິດມາອີກ.
ໂດຍ.
ພັກຮຽນກໍມາອີກ ບໍ່ຍາກດອກ.
ແມ່ນະ ຊວນເອົາຄົນມາແລ້ວ.
ຊວນເບິ່ງ ໂດຍ ຄັນວ່າມີຜູ້ມາ ໂອ້ຍ ມີເທົ່ານັ້ນຄົນ ເທົ່ານີ້ຄົນ ດຽວໂທມາເບິ່ງເດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າລອງຖາມເບິ່ງລົດນຳບ້ານເຈົ້າ ອັນທີ່ວ່າເຮືອນໃກ້ ອັນເຮືອນອັນນັ້ນເນາະ ມີບໍ່?
ລົດຮຸນໄດບໍ່?
ແມ່ນ ມີບໍ່ ທີ່ວ່າ
ມີຄົນນັ້ນຢູ່.
ລອງຖາມເບິ່ງເຂົາເຈົ້ານະວ່າ ໄປສົ່ງຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍຈະໄປກ່ຽວເຂົ້ານີ້ ໄປສົ່ງພາກເຊໂນໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊີ້.
ໂດຍ.
ໄປສົ່ງຮອດແລ້ວ ບາດແລງຂ້ອຍຊິເມືອແລ້ວໂທເອົາແຫຼະ ເຈົ້າຊິເອົາເທົ່າໃດວ່າຊີ້ ລົບສົ່ງລົບໄປລົບມາວ່າຊີ້ ລອງຖາມເບິ່ງ.
ເຂົາເຈົ້າຊິມາຢູ່ດອກ.
ລອງຖາມເບິ່ງ ມື້ເຊົ້າເຂົາແກ່ຄົນມາເຊໂນເນາະ.
ໂດຍ. ຫາຄົນໄດ້ແລ້ວຈັ່ງຊິໄປເບິ່ງລົດ.
ບໍ່ ລອງຖາມເບິ່ງລົດກ່ອນ.
ຖາມເບິ່ງລົດກ່ອນວ່າ
ໂດຍສານມາເຂົາເຈົ້າກໍ 7 8 7 ໂມງ ປະມານ 7 ໂມງ.
ບໍ່ ໄປອັນນັ້ນນະ ຜັກແພວ.
ບັດມາຮອດແຕ່ເຊໂນຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າ
ຜັກແພວໄດ້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຊໂນກໍຄັນເຮົາອອກມາເຊົ້າ ລົດໄຖມາລັດເອົາກໍໄດ້.
ເອົາມາສົ່ງຢູ່ໜອງຂີ້ຕົມໄດ້
ມາສົ່ງຢູ່ພີ້ໄດ້
ນະ ມາສົ່ງບ້ານໜອງຂີ້ຕົມເດ້ ບ້ານນ້ອຍເດ້ ບ່ອນເຮົາຊື້ນ້ຳກ້ອນນະນະ. ໄດ້ທາງເພິ່ນແປງດີເບິດ ລົງຮອດພີ້ ຫົວໜ້າສ່ຽວພີ້ເນາະ.
ສົ່ງຢູ່ໜ້າສ່ຽວນະ ລົດນະ ມີລົດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເນາະ ດຽວຊິລົມກັນສາກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄປສາກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສະບາຍດີ.